บ้านอื่นนี่มาจัางเอาสะบาดเฮาไปนี่เขาเจ้าจะต่างจะจัางตางเนาะแล้วก็สะบาดเฮาจัางกันนี่ก็จะต่างไปอีกแบบนึงก็จะถือกว่าอ่าดเออสะบัดมาจั่งเนาะแม่แล้วก็เป็นการช่วยเหลือกันที่ว่าอุ้ยใครน้อยแท้เนาะจะนั่นก็แบบเขาก็ว่าไม่ได้นะมันน้อยกับไม่อายุที่ว่า สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุดสุบซิุกคนเนาะม้อนีมาพบพอกันอยู่หน้าตามเคยเนาะพี่น้องกับมือนี่เนาะขอบคุณเฮาก็พากันมาหน้าแต่เสาเลยเนาะลังจากที่กินเขาตอนเช้าแล้วเอาก็ับพากันมาเฮาซิมากองเขาหน้าของเฮาเนาะพี่น้องนี่เฮาได้เกียวไว้แล้วเนาะแล้วท้องนึงเนาะนานจะเป็นอาไรขอ่เฮาเนาะที่เฮามาในมือนี่แล้วท้องนึงท้องนึงนี่ยังบได้เกียวเือ เนื่องจากว่าอ่าเขาเกี้ยวต้นแรงเนาะมันกะเกี้ยวมันกะิบ่ไม่เลี่ยมเขามาได้ต้ตตอตอนแรงเขาไม,ม่ได้มาได้ต้นเสาเนาะนีะ่พ่อพ่นมานานทุกมือได้มามาเรียงงูเนาะว่าเขาเรื่องแล้วแล้วก็ขอกงของเขาหนาดย้ำเมดแล้วอีออ่พ่อก็อยากเกี้ยวเขาเอาเอาอกแล้วก็เอางูมามัดมาสั่นแล้วก็เขาก็ไปเกี้ยวเขาผู้อื่นบได้มาเบื้องหน้าเด้ที่พ่อมาพอเกี้ยวแล้วเขาก็พาคนมาเกี้ยวเนาะแล้วมันยังบ่เรื่องเนาะความจริงมันยัง่ทันเรื่อง พอที่จะอันนั้นได้ที่หนานาันน้าแล้อีโพยจะเปล่าได้หนานาันน้าเขากับเกี้ยวเขาพาคนมาต้นแรงแล้วก็เกี้ยวแล้วก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่นอ้องนี่ยังบ่ทันสุดแถวแดนผุน,นําเนาะเขาเกี้ยวนี่พูดก็ขึ้นไปทางเทิงผุนเนะาะแต่ทางนี้จะเป็นทางที่เขาเกี้ยวแล้วเนาะอ,อันนี้ก็ขึ้นมาสุดเทิงผุนเหมือนกันขาดวานนะจ๊ะอ่าครึ่งครื่งหนึ่งนี่แหละที่เขายังบ่ทันได้เกี้ยวเนาะอันนี้ก็ประมาณ ตั้งจากที่เขากองเขาตัวนี้แล้วเนาะแล้วก็เขาไปตอบแพงเข้าเจ้าจักหน้อยนึงแล้วก็สซีเกียวอีกน่าจะพอเกี้ยวแลวแหละตัวตน,นั้นนี่พิมด้เป็นาะเบิ้งเนาะไปลนโเบิ้งแถวๆนั้นนี่ป้าโธษมันยังเคี้ยวอยู่ได้เพราะว่ามันยังมีหน่ำเนาะทางฝุ่นนี่ทางนี้นี่บ่บ่มีน่ำแล้วก็มันก็าจจาะเรื่องกวาทางนั้นได้หน่อยนึงค่ะนะบางคนก็บบับว่าเออซ้ำนิดแหละเขาพอดีเสียมาสั่นการไล่ขนก็ัว่าแตกตกันไปนาะเรา เออเฮาแล้วแล้วเฮาก็คิดว่ามือสนีก็ยุดก้อนเยอะแบบเฮาเข้าเกี้ยวลรวกเฮาเกาะกองก้อนหรากจั้งคอยอันาจั้งคอยประกำไปเกี้ยวตัวหนั่นนะกดขึ้นน่เออมือกล่องกัเนาะมือกล่องก้อนมือหนีเนาะเป็นมือที่สําคัญเนาะเป็นมือพักของเฮาเป็นมือพักยั่งยอนวามือนีเป็นมือกาแล้วก็โบสมัดอันเกี้ยวเขาหรือว่าเฮ็ดเวียกอันจะอื้นได้เนาะแบบว่า มันจะเป็นการนับถือหิดรองข้อสนเพาหรือเขาเนาะปะจะเป็นมือกล้ามือเดียวนี่บอสไสมออมหสมาาที่เขาพักอ่ะอือทักมือกล้ามเนี่ยกองใดมือไม่ละมือก้านี่บอสสมัติเกี่ยวเขาใดบอสสมัดิดำนาไดเนาะเดื่งการเหตุวิ่งเนาะแล้วก็บอสสมัติอนาอ่าชีเขาชี้หนอะไรทำไมกะก็ว่ากันไปแ <c> ต <oughs> ่เขาก้องเขาหนีก้องใดว่าศั่นก้องเขาลรคกาเรื่องงินเหตุนาเนาะเฮ็ดจหนเหตดใดอันนี้ก็ว่าเขาใจมันกะ อันใดที่เทากี้เพิ่นมาเห็ดบุได้เนาะกัเขาก็บเห็ดอันใดที่ว่าเห็ดเพิ่นมาเห็ดได้อ่าซื่อชื่อกันมาเต็บุหันการอันนี้กะบบได้รบลูนา่ะแต่เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ้งเขาทำฝุ่นดีกว่าไปอันนี่พ่อพี่น้องอันนี้เขาได้เกี่ยวแล้วก่อแห้งๆแล้วนี่เจ๊กอยังทาให้มันแห้งกว่านี้อีกเนาะหย่านแบบว่าบางอันมันกบบตกตอนแล้วมันมาธนาเป็นที่เกี่ยวมันไม่แห้งดีนะบางอันที่มันยืดซุ้มกับแห้งอยู่ ตอนตอนที่เรามาเกี้ยวนี่มีแมงนางงามเล,ล่้อาพี่น้องตอนนี้เด็กก็กำลังแหงๆเลยนะ อยกยบขนตุ่มเน้ยปที่นอกชิคี้โหนเ,เป็นแบบนี้เนาะ,ะกำยยเลยเขาไปอยากกอง,ปงไปเหาอมันเป็นเนวนี้แหละน,นี้มันเบาอแรงนีนจะว่ามันเขาเหาตุมใหญ่แล้วก็มันโตไปยุ่ลุพุ่นได้นเนาะพอได้หัดแจ้งเดดเด้วอันนี้มันยุ่ทท่งมันก็จะด,ดีจะหนีเนาะเฮ้นอนี่นะาวามแตกต่ตาง <laughs> อันนี้กรโลาแจ้งน้อยก็เนาะหันบุกกองในมือนี่นแกบที้อนเฮาบุทันเดชมีเบียกไล่เนาะ เากอจะจ่องไปตออแพงเขาเจ่าเด้เขาเจ่ามามาช่วยห้าวเขากะไปตออแพงเขาเจ้าเนาะยูยูอ่ะสุนัวดบ,บิันห้าเนาะยูชุมชนบมันเฮานี่ก่จะแต่เห็ุแบบนี้เนาะจะเอาแห่งกันเกี่ยวไปเป็นทีละเจา้าทีละเจา้าแล้วข้องเจ้านึงก็ไปข้องเจ้านึงแล้วก็ช่วยกันไปช่วยกันมาห่นะแล้วก็คันท้าเล้วแห่งจนเงินไปเขากะจะจ่องเลยออกจ่างกันเนาะจ่างกันนี่กะชิว่า แพงกับแพงใช่ว่าถืกกับทึกเนาะอันนี้ก็ยิงตามมาสถานเป็นหลอมข้องสุ้มชนหนัหนๆเนาะวาตาว่าลายทับลายใดมันเป็นจะได้นะแล้วก็จางกันก็จะเป็นไปตามหนาเนาะอันนี้กับวาบได้ว่าเออคือทืกแพ่แล้วก็คือว่าแพงเท่เนาะอันนี้กับวาบได้เพาะเพาะในบ้านเท่านี้เท่าก็ว่าจางกันก็ว่าวันหนึ่งสี่สิบพันแล้วจากตั้งบ้านนั้นก็เขาจะวาวันห้าสิบพัน นี่ก็แบบว่าคนคนคนอื่นคนอื่นเนาะ้านอื่นนี่มาจ้างเอาสบาดเฮาไปนี่เขาเจ้าจะต่างจะจ้างต่างเนาะแล้วก็สบานเฮาจ้างกันนี่ก็จะต่างไปอีกแบบนึงก็จะถือกว่าอ่าเดี๋ยวช่วยเลือกันนะจ้างเนาะแม่นแล้วก็เป็นการช่วยเลือกกันที่ว่าอุ้ยเคยน้อยแท้เนาะจังนั้นก็แบบเขาก็ว่าบ่ได้นะมันน้อยก็แม่นอยู่แต่ว่าเฮาแบบว่าช่วยกันน่ะเวลาที่ไผบ่แล้วก็ขอไปช่วยกันเนาะค่ะที่ว่าเป็นการอ่า เห็นอ้กเห็นใจกันกันช่วยเลือกกันจะนั่นเลยเนาะอือฝืดเพื่อแพ้กันไปไปในยามที่เฮาลำบากกอ่าคนอื่นมานซวยเฮาเฮาก็ดีใจมันบอกจะนั่นแหละเนาะก็ยาขี้เหลียวเด้อฝืนก็ยาขี้เหลียวเฮาก็ยาขี้เหลียวเด้อช่วยเลือกกันไปเลืองไล่ได้แต่เป็นเน่ะเลืองเนาะเอามาเนี่ยยังเคียวๆอยู่เลยมเหมือนไหนนี้ยเป็นเรื่องเท่านี้นี่เคี้ยวเนี่ย แลยอ่ะพ่อพี่น้องนี่เลยปีนี่นี่มันคือว่าห่วงหน่อยๆได้หนึหน่งนึงไหมเนาะอืมเขาชักเขาป,ป่าปลูกเนี่ยน,นั่นแล้วขยันมาปีน่ะเอาไว้พอเขาไม่เกี่ยวใครไม่เกี่ยวมันมาไม่นาดนั้นเฮยเกี่ยวทางผีเ่นเหลี่ยมนี่นะอ๋อทางนี้เรื่องกว่ามากเลยนี้เรื่องก็เกี่ยวไปแล้วหนะ่อ <laughs> เกี่ยวปลาหอดเหมนะือนเนาะแล้วอันก็แรงใช่ไหมได้ดกับมือหนักมือบปีนี่นี่ ปีนี้นี่หน้าเขากะค่อนข้างน้อยกว่าทุกๆปีเนาะเนื่องจากว่าเขาใด่อันทางเทืองนะเขาใส่เอางูอวัเนาะนี่เดยวนี้ก็ยังเลือดซ้ำนี่ยังไม่ได้เคี่ยวเขาเรื่องเต็มนาแล้ว <laughs> มือนัเนี่มาเคี่ยวเนี่ค่อนข้างมีแบบนี่ลายได้เลยนี่ดีกว่ามเื่องนีงมันเป็นชีคเคี่ยวจะนี่นะ เรืก,เเเกับเรื่องกองนี่แหละมือมือนึ่งกับเกี้ยวกับใดล่ะแกมาเสีได้อยู่กกว่ามือมืออื้นนี่กว่าไปต่อแผงเหมือนก้อนไม่แล้วสีเททห็ดไทยวัอนี้มัาแล้วแล้วก็มืออื้นนี่ส้องไปต่อแผงเขาเจ้าเนาะมีไล่เจ้าแห้งเนาะผู้หูเชื่อใจได้เท่ากับมีช่องตาคนเนาะทีอ่าในครอบครัวเาท่านะที่จะไปต่อแผงเขาเจ้านะเจ้าผู้หูวเขาเจ้าเกี้ยวนี่คือ จักเจ้าบูหูเนาะคันท้าคันท้าบัวบัวท่านแท้ๆน,นะคะเขาจะต้องจ้างคนอื่นไปซวยเนะาะบางคนจะทุกล็อกตัวก็ทกล็อกตั้งสามสี่ห้าทุกข์ล็อกไป,ไป <laughs> อันนี้ก็เป็นเงินเนยนะฉุนมาเลนะ้นๆกะทีว่าท้องแท้กะมันดีอันนี้ท้องน้อยเล็หนึ่งหนึ่งหน่อเนาะนี่ก็ประมาณนี้นซื้อเนาะพี่น้อง อันท้าเขาเกี่ยวซ้ำชีคนแถอะก่อนนะจะไล่เมืองแหละอันนี้อันนี้ก็ oh. อนนกบอกว่าเนียใจนะว่าเขาจะต้องให้ใจได้นาะบางทีเฮาก็พกเจ็ดคนบ่งทีฉันเห็นบ๊วยก็บางทีกั <Okay. S 1> บแม่เลวได้ไหมบางทีเขาก็ให้เขาจับมาซวยเนาะเขาจะเอายัางก็หายเนาะมียังก็หายเข้าไปบอกกันเขาจับออยุ่นหัวบาดมาซวยเด้อเนาะสบายดีแ so, ม่ สบายดีเดือดทนหอนเนาะมันมันดีหามาใช่ไหมน้อยก็จะมากองเขาขอนเขากองเขาแมันแล้วมันดีอันตอนเกี่ยวทำอีกนมึงนีหมาจ้ะแล้วก็บรรงเขาอันมันบเบรรงมันเรื่องบรรองงานเรื่องช้ำใดเรื่รึช้ำใดอะก็บรองแล้วแต่ก็เรื่องแล้วช้ำซ้งซ้ำมือเขาไปที่เกี้ยวแล้วไปเดี๋ยวเขาขึ้นไปเที่ยงพุ่นเนาะ ไปโซ่เม,อมาาเยอยู่เที่ยงพูดนอนเดี๋ยวนี่อาอีิเมยมาตากักแดดอีอเมยอีเมย์ย่เฮือนไลอ๋อเมยมาตักแดเอ๋อเมยมาหักเสียงเสียงสว่างจำทุ่งท้องทุ่งไร่ทุ่ง,ง,งนานี่คือตัวนี้เขากำลังขาถ่ายขเขาแห้งแล้ว ให้คนเขาเจ้ามาอันนี้กับโบนใจเนาะว่าเอ้ยเขาเจาะสิมาจะกคนอันนี้กับโบหูหรือว่าโบมาเลยโบโบหูเนาะสิน้าโบมีไพมาครับกับคือสิโบแลวเนาะไมมเนาะเขาก็จะตองเฮ็ดจักหมือไม่ได้แล้วต้องสามสีหมื่นเนาะทามากองเนาะกอรเองกับประมาณนั้นเนาะพอที่น้องอายุทางเทิงพุ่นจะเป็นคลองเขาเจ้า อีกเจ้านึงค่ะเนาะอย่างเขี้ยวๆอยู่เลยเลยเดี๋ยวพิ่พ์ซซูมให้เบิรงเนาะเมนแล้วเขาเจ้าปูกน้ำล้างเนาะนี่อย่างเขี้ยวๆจะหนีอยู่เลยเขี้ยวแทะเขี้ยวบาเขาเจ้าปูกน้ำล้างใส่กาลน้ำล้างเนาะแต่ของเห่าได้เกี้ยวแล้วนี่เขาเจ้าอย่างเดินหนาเดินหน้าอู่น้แหละเขาเจ้ายังไม่ได้เกี้ยวเลยผู้อีเมียไบใบแทะ ก็ทากันเลยเนาะหวนอีแมนี่ปะแล้วพ่อพี่น้องมาทุกคนตอนนี้เขาอ่าสิเริ่มเฮดเวียกันเนาะเขาจะมากองเขาเอ้ยเาเฮดวอนสะทานทีที่เขาสิกองเขาแล้วเนะอะไอ้ไมพค่กนกำลัง นัาต้าดีดิง<บ>มึงเหรามึงเหรสที่แบบมึงเหาสที่มาเหาะซื่อๆนะ เขาแล้วเ้ายค่ะพีมากรกนอกนี่ค่ะแบ,บแป้งขามีคนมาแล้วคนนึงรอต่อไปนสนีะกอนมูตว่นี่เต่ายุ่ขวงวใหม่มหมหหยืดได้แล้ต่อตัดใหม่ี่เรายุๆแล้วไอ้ไม้ก็บอกมาแป้งอันเดยวไม่ไทันไ่ทันได้เอาหมูมาจเนาะ ý thức hả anh ấy hả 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 con? hả con hả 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 นี่เนาะเขาก็ตั้งใจที่ตัดตัดตัวฟืนงแล้วแล้วเขาก็สิมาเี็ดเป็นบอลเป็นบอลเพื่อที่จะเอาเขาหันมากองไว้เนาะปีนี้เขาสิกองตั้งจากปีผ่านมาเนาะเนื่องจากว่าเขาอ่าเขากองเขาปีนี้นี่เขาคิดว่ามันสิมันสิสายเวลาดนเขายังบุตรใหญ่เยวจุนั้นเนาะเขาก็คิดว่าสิบุได้หมู่ง่ายๆนะเขาก็เลยสิจีกองกองแบบกองหน่อยๆยาวๆคุณจุดนั้นคือเนบุตรเห็ดกองง่า

เปล่าใช่เลยสิฮะเนื่องจากที่เฮาเอาอันเฟืองหันมาปูพื้นมาแล้วเนาะเขากจะเอาเป่าของเฮาเป่าที่เฮาอ่าเสร็จเรื่องของเฮาเนาะอันที่เฮาเม่ได้ใส่แบบเป็นเป่าดียนะเอาเป่าที่คัตคาตัวเนี่ยมาปูทางกล่องนะกล่องกันว่าให้อันหนำทึกเขาว่าเขาเวลาที่เอาเขามาก้องอะไรเนาะ กูทับไปอีกรอบนึงก็จริงลย่งนี้ไหม บ้านดียนใช้เงินกางแล้มันวนอันไปเขาหอมอะ โอเคเนาะพขาเหน้องนี่กะสีประมาณนี้เนาะเห็นไหมเดี๋ยวยืดไปเดียใบก,กันไล่ดีมันมันเขาไ่ตกมาเดี๋ยวเขาจะมาทางนี้อีกไอ้ไม้เป็นกระดาษยืดพันอีกอันนึงแล้วมันอันน,นั้นคืนกลางงานไปยังกันนะอันนั้นอันนี้เขาตก

bogi agena กำลังซวยกันหอเนาะเดี๋ยวนี้เนาะยิ่งกับซวยกันหอจะน,นี่เนาะกองกองไว้นี่กองเป็นกองมันกอง,กองไปนีเลยพี่ชายเขาจะกับพากันมาแบกไปใส่กองพุ่นก็นั่งใดอันจ้องจ้องกองถึงนี่ อเป็นกองไบบากละลายเลยเดี๋ยวผู้ยิงอากาสชิพากันกลับบ้านเลยเนาะใสยสไตล์เขาเจ้าแบกเนี่ยเขาเจ้าก็อีกซองิเป็นหากองแล้วเนาะตอนนี้หากองแล้วยิ้มกันเนาะเพิ่งเบิงไอ้บ้าเพิ่งแบกใส่แบกไหมเถอะเถอะได้ ดูตายเด้ดูตายเด้กลุ่มซองเลยนะเป็นเห็ดปลาซะเบ้าใหม่ใส่ดิกราเป้าใส่ปึ๊บนี่เนาะเดี๋ยวเขากาสิพากันกรับเงื่อนแล้วเนาะพี่น้องกะสิพากัน บางทีเ่าก็สิพากันไปซุยอันพวงขาเจ้าอีกเจ้าหนึ่งเนาะที่ทางลุมพูนเนาะแตย์บนใจว่าเขาเจ้าเหลี่ยวแล้วบนเนาะกะโถูท่ามเข้าเจ้าอีกทีก็เนาะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้กับซิ่ขอเจ้าคีไปเพียงสนี้ก็เนาะจะต้องหาไปเฮ็ดเบียกตอก่อนเนาะถูท่ามเขาเจ้าก่อนวะสิได้ไปบอหรือว่าจะได้เนาะ ไม่ได้ตื้มตื่นมตื่กมะเทือนนะติ่นมเทือนนะ